ที่ผ่านมาก็ทำงานนะคะอย่างเงี้ยอ่าใช่ใน TikTok ใน TikTok นี่โอ้ยเขามีพิมพ์เลขด้วย
อา ในใน TikTok ใช่ไหมค่ะอืม ค่ะเออ
เออ เบอร์นั้นเบอร์นี้เออ
อา
เบอร์ไหนสวยก็ชอบแล้วกันเนาะเออ่
ใช
เอามากันที่วงการบันเทิงกันบ้างดีกว่า
อืม
ปีใหม่ นักแสดงบางคนเขาก็อยากเปลี่ยนอาชีพ ไม่อยากเป็นละดารา
ค่ะ อืม
มาเปลี่ยนอาชีพอย่างอื่นกันดีกว่าซุปตาคนนี้ดาวิกาโฮเน่ผันตัวมาเป็นเบื้องหลังจะมาเป็นโปรดิวเซอร์มาเป็นผู้กำกับ
ค่ะ อืม
โหต้องบอกว่าเธอทำได้เลิศมากๆเหมือนกันนะจ๊ะ
อืม
ก็คือเปลี่ยนบทบาทเป็นที่เรียบร้อยนะครับสวิตช์มาเป็นแบบว่างานแสดงเบื้องงานเบื้องหลังมาคุมการถ่ายทำในค่ายของเขาที่เขาแบบว่ามีเขาเขาเปิดค่ายเปิดอะไรของเขาอะนะฮะ
อืม ค่ะ ใช่อืม
อย่างที่รู้ว่าตอนนี้น้องใหม่เนี่ยทำซีรีส์เป็นของตัวเอง แล้วก็เลยงานนี้ขอปรับโหมดไปอยู่เบื้องหลังกันสักหน่อย
อืม
ใหม่บอกว่าจริงๆ
ค่ะ
พอไม่ได้ออกกล้องอะไรแบบนี้ก็รู้สึกดีไปอีกแบบนะ
อืม
เพราะว่าจริงๆ พอได้ลองไปงานกำกับอะไรบ้างแล้วเนี่ยมันก็ติดใจอยู่นะพี่แจ๊คแต่ก็ยอมรับว่าเหนื่อยสุดๆเหมือนกัน
อืม ค่ะ
และอย่างที่บอกว่าทำอาชีพเดียวทุกวันนี้มันทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นเป็นนักแสดงด้วยอยู่เบื้องหลังก็ต้องได้ด้วย
อืม
เพราะว่าอะไรเงินนะแม่เงิน
ค่ะ อาใช่
มันต้องมีเงินเพราะฉะนั้นอะไรที่มันได้เงิน
เงินมันสำคัญเงินสำคัญ
ขนาดดาวิกายังบอกอะไรที่ได้เงินเอาหมดนะแม่คิดดูละกันส่วนปี
เออ ถูก
สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึงว่าจะไปอยู่เบื้องหลังใหม่บอกว่าหนูก็ปีทองเหมือนเดิมค่ะพี่
อืม อา
เพราะอะไรงานติดต่อเข้ามาเพียบ งานโชว์ตัวสวยๆงานพรีเซนเตอร์สวยๆติดต่อเข้ามาเพียบฉ่ำเหมือนเดิมใหม่บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยจริงๆแบบตื่นมาวันไหนเนี่ยไม่มีงานไม่ได้นะ
อืม อืม ค่ะ
มันเหมือนแบบว่าจากวันที่มันดีๆเนี่ยจะเป็นวันที่ป่วยไปเลยเออเพราะฉะนั้นเขาเป็นคนแบบชอบทำงานมากอะลองฟังใหม่ดาวิกากันหน่อยฮะ
อ๋อชอบทำงาน
สิ่งที่ชอบที่สุดในการเป็น produce นะคะก็คือการ create content หมายถึงว่าใหม่ชอบในเรื่องของแบบใหม่ชอบสร้างผลงานแล้วแบบเหมือนเห็น vision ว่าเราอยากจะทำหนังแบบไหนทำซีรีส์แบบไหน นอกจากทำเบื้องหน้ามีเบื้องหลังไงมันเลยทีนี้มันเลยมารุมมาตุ้มรุมรักที่ใหม่อยู่ตอนเนี้ยเอ่อ action ก็ต้องเล่นเสร็จปุ๊บก็ต้องรับสายอะไรเงี้ยมันก็มารุมมาตุ้มอยู่ค่ะ เหนื่อยค่ะ <laughs> เหนื่อยมากเลยค่ะ แต่มันมีความสุขมันเหมือนได้ตื่นมา แล้วมันมีเป้าหมายในชีวิตมันได้ทำอะไรสักอย่าง ถ้าตื่นมาแล้วนอนเฉยๆมันจะรู้สึกแบบเหมือนจะป่วยๆนิดนึงจะรู้สึกป่วยแต่ถ้าตื่นขึ้นมาแล้วมีแบบมัน productive มากๆ ได้แบบได้ทำงานได้ประชุมได้คุยงานเนี้ยมันจะมีความสุข ไม่ท้อก็ยังทองอยู่ลูกอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าอย่าเพิ่งให้แม่ไม่ทอง
ก็ยังทองอยู่นะคะ
คิวทองจะมาบอกว่าดาวิกาไม่ทองไม่ได้นะจ๊ะว่านี่ระดับตัวท็อปตัวแม่เลย
จริง เออ ค่ะ เหมือนกับคนนี้นะคะ หนุ่มชินชินวุฒินะคะ บอกเลยนะคะ ดิฉันเจอมาตั้งแต่เขาเด็กๆนะคะ เห็นมาทุกช่วงอายุค่ะ ช่วงเกณฑ์ทหารเนี่ยเขาก็แบบไปทำข่าวเหมือนกันนะ
ก็ยี่สิบปีแล้วแม่
ใช่ ยี่สิบ ปีนะคะ แต่ว่าเรายังเด็กอยู่นะคะ เราก็ปีทองไม่แพ้ใหม่ดาวิกา
เออ เออ
แต่ว่าชินวุฒิเนี่ยปีทองตลอดไป เพราะว่าเขาชอบทำงาน
จ้ะ
เขาก็มีเป้าหมายในชีวิตเหมือนกันนะคะ ปี หกเก้า ปีนี้นะคะ คือคนอื่นต้องการอะไรไม่รู้แต่ที่แน่ๆผมอยากรวยครับเออแม่ๆพี่ๆ
อืมเหมือนกันเลย
ใครอยากรวยบ้าง กดหัวใจให้หน่อยในแฟนเพจนะคะ เออเขาบอกว่า ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าไม่นับช่วงที่เขาไปเกณฑ์ทหาร สอง ปีเนี่ยเขาทำงานมาตั้งแต่อายุสิบห้า อันนี้เรื่องจริงนะคะ ตั้งแต่เขาเป็นนักร้องอ่ะคุณผู้ชม เขาจัดระเบียบต่างๆในชีวิตเขาเองหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคิวงานนะคะ แล้วก็ทำทุกอย่าง เบื้องหน้าเบื้องหลังดีจงดีเจนักแสดงค่ะ
ใช่ ชินเป็นคนหนึ่งที่ทำงานเยอะมากจริงพี่แจ๊คยิ่งปีที่แล้วเนี่ยเห็นแบบว่าคือก็วิ่งงานเราก็ทำข่าวอะไรเงี้ย
จริง เก่งมากนะคะ อ๋อ ใช่
คือวิ่งลอกอ่ะเออเคยไปเจอตามงาน festival ต่างจังหวัดอะเสร็จจากอำเภอนี้มาอำเภอเนี้ย
ถูกต้อง อืม ค่ะ จริง
เออเก่งมาก
เก่งมากนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ เป้าหมายเดียวของหนุ่มชินชินวุฒิก็คือ
อืม
รวย
ผมแค่มองในเชิงชีวิตว่าจะต้อง ต้องเป็นปีที่เรารวยแล้ว เราเหนื่อยแล้ว รวยแล้ว ปีหน้ารวยแล้ว คือคิดแค่นี้ละ เพราะว่าผมทำงานมา ถ้าปีหน้า ยี่สิบห้า ปีแล้ว ใช่ เพราะผมเข้าวงการตั้งแต่ สิบสอง แล้วผมก็ไม่ได้หยุดทำงานเลย เนี่ย ยี่สิบห้า ปีแล้ว ทำงานมาไม่หยุด มี มีที่ไม่ได้ทำงานคือตอนไปเป็นทหาร สอง ปีอ่ะ ก็ยังทำงานอยู่ดีนึกออกปะ
ค่ะ
จริงๆจะบอกว่าสิ่งที่ชินอยากได้เนี่ย
อืม อืม
นัทก็อยากได้
อยากรวยเนาะ
<laughs> ปีใหม่นี่คือไหว้พระขอเนี่ยขอให้รวยขอให้รวยเออ
อืม ค่ะ แต่ว่ามันรวยเรื่องเงินด้วยรวยสุขภาพด้วยนะคะ
จ้า
ไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐอย่าลืมนะคะ
จ้าเพราะฉะนั้นเรามาเข้าปีใหม่กันแบบ
อืม
Boost Energy
อ่า
ลุกขึ้นมาเราจะเข้าปีใหม่กันแบบปัง
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าอยากรวยเราต้องลงมือทำเหมือนหนุ่มคนนี้ฮะ
ค่ะ
มิกทองระยะมิกทองระยะ
มีภรรยา
รายนี้คือแบบว่าเจ้าพ่อโปรเจกต์ธุรกิจเลยเงี้ยล่าสุดนะคือปีใหม่เนี้ยเขาอยากจะทำร้านก๋วยเตี๋ยวที่เขาใหญ่
อืม
นะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่แบบว่าจัดเต็มเลยเขาเล่าผ่านพี่ออนให้เราได้ฟังกัน
ค่ะ
บอกว่าตั้งใจจะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่เขาใหญ่ เป็นพื้นที่เดียวกับมิกเมลเทนเป็นพื้นที่ของเขาอะเนาะเนี่ยพี่แจ๊คเคยไปเยี่ยมมาแล้วเออ่
อืมใช
บรรยากาศดีมากเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเจ้าตัวก็มีมุมมองเกี่ยวกับร้านก๋วยเตี๋ยวขึ้นมานะครับว่าอยากให้ลูกค้าเนี่ยทานของอร่อย แล้วก็ดูวิวสวยๆไปด้วยที่เขาใหญ่เนี่ยเนาะได้อิ่มท้องแล้วก็อิ่มตาไปพร้อมๆกัน
ค่ะ
แต่มิกเขาก็ออกตัวนะว่านี่แค่เป็น plan ที่อยากจะทำแต่ยังไม่ได้ลงมือทำแต่ก็หวังว่ามันจะเกิดขึ้นจริงๆในปีนี้นะฮะซึ่งถ้าร้านนี้เป็นตามที่หวังไว้พี่แจ๊กกะรินจะได้ไปอีกรอบหนึ่งเพราะ
อืม อ๋อไปอุดหนุน
เพราะว่าเขาชวนทีมงานบันเทิงไทยรัฐไปด้วยนะฮะเออ
อ่า พร้อมมาก เป็นชิว
ครับอันนี้ ปีหน้าฮะก็มีคุยกับทางช่องก็อาจจะมีละครใหม่เพิ่มเติมมาต้นปี ก็รอติดตามกันนะฮะว่าว่าจะเป็นเรื่องอะไรแต่ว่ายังไม่เปิดเผยตอนนี้ อาจจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่เขาใหญ่ด้วย ไม่แน่ครับอาจจะ
อันนี้ก็คืออยู่ใน plan
อยู่ใน plan อยู่ใน plan ว่ามีความอยากไปทำที่เขาใหญ่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ก็รอรอลุ้นกันครับที่มิกเมลเทนที่ที่เรามีอยู่มันก็มีมันก็มีโซนพื้นที่บริเวณที่มันดูแล้วเหมาะสมที่จะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ละอันที่เราทำมันก็ มันก็พอพอมันอยู่ตัวแล้วเนี่ยเราก็สามารถแบบโอเคปล่อยได้อย่างอย่างร้านอาหารหรืออย่างละครที่เราถ่ายมาละครถ้าถ่ายจบแล้วเราก็สบายร้านอาหารพอมันตอนนี้มันอยู่ตัวแล้วเราก็โอเคเราก็ค่อยๆแบบเฟดออกมาทำอย่างอื่นได้อะไรร้านที่เขาใหญ่นะฮะถ้าถ้าได้ทำจริงๆนะครับผมผม plan ว่าอาจจะเสร็จสักประมาณกลางกลางปี อะไรเงี้ยครับกรกฎาสิงหาอะไรเงี้ยฮะน่าจะครับเพราะว่ามันจะได้เข้าหน้าไฮแล้วก็เอ้ย
อ่าคนมาเที่ยว
ทุกคน อากาศเย็นพอดีเลยไปทานก๋วยเตี๋ยวร้อนๆกันอะไรเงี้ยครับ
บันเทิงไทยรัฐจองไป
ยินดีมากถ้า ถ้าผมเปิดจริงๆเชิญล่วงหน้าเลยครับใช่ถ้ามันเกิดขึ้นผมเชิญล่วงหน้าเลยฮะ
เกิดขึ้นจริงเนี่ยคิดว่าก๋วยเตี๋ยวมิกน่าจะอร่อยนะเพราะว่าผู้สื่อข่าวเรากลืนน้ำลายตลอดเลยเอ๋
อืม ค่ะอืม อ อนะคะก็ก๋วยเตี๋ยวน่าจะอร่อยจริงๆเนี่ยแหละค่ะไปชิมมาแล้วอร่อยจริง
อ <laughs> เออพี่ออน
อร่อยอร่อย
พี่ออนก็คือเนี่ยอันเนี้ยเขาร้านก๋วยเตี๋ยวของเขาเนาะเออก็คิดว่าน่าจะเป็นบรรยากาศที่ดีกินก๋วยเตี๋ยวร้อนๆกับวิวสวยๆที่เขาใหญ่เลิศไม่เบานะฮะแต่ว่านอกจากแผนธุรกิจแล้วพี่แจ๊คมิกเขายังมีอีกอย่างหนึ่งที่อยากทำปีที่แล้วเนี่ยมิกเขาแบบว่าโชว์หุ่นไปเยอะเลยปีนี้ก็อยากจะฟิตขึ้นมาอีกให้ได้เยอะๆเลยนะฮะอยากจะรักษาซิกแพคเอาไว้เหมือนเดิมเพราะว่าปีนี้เขาแบบว่าอยากจะแบบว่ากลายเป็นแบบว่าหนุ่มหน้ากอดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ใช่ ที่มิกเมลเทน อืม ค่ะ อ๋อ อืม อ๋อ
พี่สนับสนุนเต็มที่เลยมิก
ค่ะ
นี่คือแบบว่าความฝันเลยมิกถอดเยอะๆได้ทุกได้ได้ตลอดทั้งปี happy
อืม คือเรา เราอยากจะฟิตหุ่นเหมือนเขา
แต่ทำไม่ได้ก็ดูเขาเป็นเป็นแรงบันดาลใจไปก่อน
<laughs>
นะขอให้หุ่นดีๆใช่ไหมมิก
แล้วคงรอติดตามว่าปีปีนี้เราโชว์เยอะแล้วหุ่นเราอ่ะ ปีหน้ามันจะ up level ไปกว่าเดิมไหมคะ มันจะเป็นมิกขั้นกว่าขั้นสุดเลเวลไหน
เออผมก็ไม่รู้มันจะ up ไปทางไหนได้แล้วนะฮะ <laughs> แต่แต่สำหรับ body มันก็ผมว่ายังได้อีก ยังได้อีกครับ
ใช่เราพูดเองไงว่ามันได้อีก
ใช่ผมว่ามันยังได้อีกครับก็จะพยายามจะพยายามดูแลตัวเองแล้วก็ถ้ามีโอกาสจริงๆก็ ก็ยินดีครับที่จะแบบเอาถ่ายให้มันเห็นแบบรูปร่างที่เราตั้งใจนะอะไรเงี้ย
ได้อีกเยอะๆเลยจ้ะ
ค่ะ
เอ อได้อีกพี่ก็จะรอทำข่าวอีกตลอดไป
เออ อ่ะ ค่ะเออเอามาดูกันต่อนะคะเรื่องความสัมพันธ์ของเพื่อนซีพี่เมฆวินัยนะคะกับพี่
หนุ่มคงกระพัน
หนุ่มคงกระพันนะคะบอกเลยแม้ว่าพี่เมฆเนี่ยจะจากไปเท่าสามปีนะคะแต่ก็ยังรักคิดถึงเสมอค่ะแล้วก็คอย support พี่เอนะคะภรรยาของพี่เมฆตลอดค่ะโดยเฉพาะเรื่องหนี้สินค่ะนะคะพี่หนุ่มแกก็เป็นห่วงเนาะ
ครับ
ว่าตกลงแล้วเนี่ยคือพี่เอเนี่ยเคลียร์หมดหรือยังค่ะเท่าที่สอบถามมาล่าสุดนะคะก็ใกล้หมดแล้วนะเพราะว่าพี่เอเนี่ยแกก็ทำหน้าที่ภรรยาที่ดีเนี่ยนะคะดูแลลูกๆสามคนอย่างดีแล้วก็เคลียร์หนี้เกือบจะหมดแล้วด้วยค่ะซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะพี่หนุ่มก็เคยถามไถ่ตลอดนะคะว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะพอจะได้ช่วยเหลือกันบ้างหรือเปล่าค่ะนะคะแล้วก็พี่หนุ่มเนี่ยยังมีความเชื่อส่วนตัวนะคะว่าพี่เมฆเนี่ยคงไปเกิดแล้ว
อ่า อ่า
เพราะว่าตั้งแต่เพื่อนเสียไปก็ไม่เคยฝันถึงเลยนะคะอีกทั้งก็ไม่เคยถามอาจารย์ไพศาลด้วยอาจารย์ก็เคยแบบเคยดูดวงช่วงนั้นอะช่วงช่วงที่พี่เมฆแกจะก่อนจะเสียค่ะนะคะก็คือท้ายที่สุดแล้วก็เชื่อว่าพี่เมฆเนี่ยสมัยชีวิตมีชีวิตอยู่เนี่ยเป็นคนดีเชื่อว่าคงไปอยู่ในภพภูมิที่ดีแน่นอนค่ะ
อืม จ้ะ ครับ อืม
อาจารย์ไพศาลเหรอ
หรือว่าแก
ไม่ไม่ได้เคยถามแกเรื่องพี่เมฆนะเพราะว่ามันก็ไม่รู้เราก็ไม่ได้อยากรู้ว่าเออคนเราจะเป็นยังไงต่อไปก็คิดว่าคงดีแหละเพราะว่าที่ผ่านมาในในชีวิตเขาเขาก็ทำแต่ความดีสร้างความสุขให้ผู้คนดูแลลูกๆสมมุติว่าตามความเชื่อของพุทธถ้าเขาจะไปเกิดใหม่เขาก็คงเกิดในภพภูมิที่ดี
อ๋อ
เออก็เป็น
ค่ะ อืม
เป็นเด็กเบบีแล้วมั้งป่านนี้
ส่วนพี่เอ๋หนี้สินพี่ก็ได้ทักถามไหมคะหรือว่าไงเอ่ย
หมายถึงว่าตัวเขาอะเหรอ
เออแบบใกล้หมดหรือยังอะไรอย่างเงี้ย
ก็คงจะดีขึ้นแหละเพราะว่าวันที่เราทำคอนเสิร์ตหรือว่าทำอะไร ช่วยเขาอะก็ก็ได้เงินเยอะอยู่ ธุรกิจที่เอ๋ทำนะครับก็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 น่าจะดีนะครับแล้วก็น่าจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าเอ๋เนี่ยเขาเป็นคนเก่งนะแล้วก็ในระหว่างที่พี่เมฆไม่สบายเนี่ยเขาก็โอ้ดูแลรับผิดชอบทุกอย่างเลยก็จะใกล้ครบรอบทำบุญพี่เมฆด้วยในช่วงเวลาประมาณนี้นะครับก็ก็เดี๋ยวก็ได้เจอกัน
สิ่งอื่นใดก็ชื่นชมพี่เอนะครับที่แบบว่าถึงสามีจะไม่อยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าก็ตั้งใจแบบว่าหาเงินแล้วก็ใช้หนี้ได้แบบเกือบจะเสร็จแล้วเกือบเกือบจะหมดแล้วเรียบร้อยนะครับก็เชื่อว่าทุกคนมีความฝันแหละเช่นเดียวกับหนุ่มคนนี้ครับต้องเตคนที่เป็นผู้กำกับภาพยนตร์เนี่ยก็อยากจะพาภาพยนตร์ของตัวเองเนี่ย
อืมๆ ค่ะ อืม อืม
ไปเฉิดฉายในต่างแดนแบบว่าโกอินเตอร์สักครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเชื่อว่าทุกคนเป็นแบบนั้นนะฮะต้องเตก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มีความฝันแบบนั้นเช่นกันฮะต้องบอกว่าเจ้าตัวเนี่ยก็คือก่อนหน้านี้ประสบความสำเร็จจากการสร้างภาพยนตร์สัปเหร่อเป็นอย่างมากเลยตอนนั้นพี่แจ็คจำได้ไหมรายได้เท่าไหร่
ค่ะ อืม อืม โอ้โฮทะลุพันล้านอะเออ
พันกว่าล้านเออพันกว่าล้านแล้วก็เลยบอกว่าทีเนี้ยก็เลยแบบสำเร็จมากๆแล้วตอนนี้กำลังจะมีภาคสองใช่ไหมเจ้าตัวก็เลยบอกกับบันเทิงไทยรัฐว่าภาคแรกเนี่ยมีการนำไปฉายกว่า
อืม ค่ะ
ยี่สิบ ประเทศ ตอนนั้นเนี่ยก็รู้สึกว่าหนังของตัวเองเนี่ยได้โกอินเตอร์ไปแล้วใช่ไหมฮะแต่ความฝันมันไม่ได้หยุดแค่นั้นพี่แจ๊คเพราะว่าในภาคสองเนี่ยต้องเตเขามีความตั้งใจว่าอยากจะให้สัปเหร่อสองเนี่ยถูกนำไปฉายในเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานด้วยเออเพราะว่าอยากนำภาพยนตร์ไทยแล้วก็ภาษาอีสานท้องถิ่นของเราเนี่ย
อืม อืม อ๋อ อืม
ไปสู่สายตาชาวโลกเออซึ่งในภาคสองเนี่ยต้องบอกว่าต้องเตยอมรับว่าจริงๆเขากดดันนะ เพราะว่าด้วยภาคแรกเนี่ยประสบความสำเร็จมากๆเนาะ
ค่ะ
แต่ก็ใช้ภายใต้ความกดดันเนี่ยก็อยากจะทำทุกอย่างออกมาให้ดีที่สุด เดี๋ยวเดือนกุมภาพันธ์นี้รอดูเลยว่าจะเป็นยังไงฮะ
อืม
คือจริงๆตั้งแต่ภาคแรกแล้วก็มันมันก็ได้ได้ go inter แล้วครับมันก็แบบผมว่าแค่แค่ไปลาวนี่ผมก็รู้สึกว่า go inter แล้วแต่มันไปหลายประเทศมากมันไปเกือบเกือบยี่สิบประเทศก็ก็โอเคแล้วอย่างเงี้ยครับแต่แต่แค่มันมันก็ไม่ได้คาดหวังขนาดนั้นว่ามันจะไปไปไปสูงสุด แค่ไหนแต่แค่อยากให้มันไปไป ไปสากลกว่านี้ครับในภาคสองก็คิดว่ามันมันน่าจะได้ไปไกลขึ้นความฝันของคนทำหนังน่าจะอยากไปน่าจะอยากไปต่างประเทศหรืออยากไปเมืองคานอยู่แล้วอย่างเงี้ยเราตั้งใจอยู่แล้วว่าเราจะทำหนังที่ใช้ภาษาอีสานอยู่ตอนเนี้ยอย่าทำไปเรื่อยๆถ้ามันไประดับต่างประเทศได้มันก็มันก็โอเคครับเพราะว่ามันเป็นภาษามันท้องถิ่นจริงๆอย่างเงี้ยครับเราก็เลยแบบต้องต้องเรียนรู้อะไรอีกเยอะอยู่ครับ